ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องพิมพา ชาแนลนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรนะครับ ที่ดีเยี่ยมนะครับ สำหรับสมุนไพรตัวนี้นะครับ สรรพคุณกะผู้หญิงเฮานะครับ ที่เป็นมาดขาวหรือว่าตกขาวนะครับ กะหม้อเดียวนะครับ เอาไปต้มกินหายหม้อเดียวนะครับ พี่น้อง ฉะนั้นนี่เป็นสมุนไพรที่ใกล้โตนะครับ พี่น้องหาได้ง่าย กะเอาไปกินนะครับเด้อ อย่าปล่อยไว้ดน เดี๋ยวจะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะครับ หากว่าพี่น้องหาบ่ได้นะครับ หรือว่าอยากให้ทางช่องพิมพา ชาแนลนะครับ หาให้พี่น้องก็ติดต่อประสานมานะครับ ที่เบอร์โทร 063 นะครับ 605 4930 นะครับ ก็ประสานมานะครับ ถ้าว่าพี่น้องหาได้ก็หากินนะครับ ต้มกินหม้อเดียวหายนะครับ ผู้ที่เป็นนะครับ โรคที่มาดขาวหรือว่าตกขาวล่ะครับ พี่น้องก็หากินได้นะครับ เป็นสมุนไพรใกล้โตนะครับ มื้อนี้ก็มา เพิ่นโทรมาหาให้หาให้นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งต้นมันนำนะครับ ถ้าผู้ที่เป็นสนใจนะครับ ก็หากินได้ละครับ หรือว่าหาบ่ได้นะครับ ก็ติดต่อประสานงานมาได้ที่นะครับ ช่องพิมพา ชาแนลละครับ พี่น้อง ก็จะหาให้พี่น้องนะครับ ครับ พี่น้องก็พบกันแค่นี้นะครับ หากว่าสนใจก็ หรือว่าเข้ามาชมมาเบิ่งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปล่ะครับ